สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม นะครับ สวัสดีทุกคนที่ชื่นชอบนกเขาใหญ่ นะครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมเกี่ยวกับ นกเขาใหญ่นะครับ อยู่ในช่องของผมนะครับบ่าวเจนกเขาใหญ่นะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ได้รู้จักกันนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามา ให้อาหารนกนะครับ บรรยากาศให้อาหารนกก็คือพวกโซนมือปืนนะครับก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ อาหารก็ มีอยู่บางส่วนนะครับ บางส่วนก็ยังไม่มีนะครับ ผมก็จะทำการให้อาหารนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดูพาไปทำนะครับ ก็อันนี้ข้างหลัง ก็เป็น มือปืนนะครับ ที่ไว้ทำงานเกี่ยวกับในฟาร์มผมเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะ <coughs> ให้อาหารข้าวเขา นะครับ ก็ หลักๆข้าวเปลือก นะครับ วิธีการทำนะครับ เราจะต้อง ครับเราจะต้องเทเศษตัวเก่าออกให้หมดเลย อย่างนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ ใส่ข้าวเปลือกเข้าไปกับอาหารที่เราต้องการ แบบนี้ นะครับ นี่เป็นการดูแลของผมนะ เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน เอามาก็เทออก แล้วก็จะมีไก่นะครับ ไก่เล็กเข้ามากิน พวกไก่แจ้นะครับ นี่ครับ เทอาหารเข้าไป นี่ครับ เททิ้งเลย เราเข้ามาเทอาหารใส่ครับ แค่นี้เอง นะครับ นี่นะครับ เราก็ พยายามทำไปให้มันเกือบให้มันทุกคอกนะครับ เพราะว่า เวลาเขาไม่มีอาหารมันจะ ทำให้เกิดการเสียหายได้เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวเราไปทำต่อนะครับสมมติ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำต่อ นะครับบริเวณกรงนกผมนะครับประมาณนี้ครับที่ผมใช้ทำอยู่ทุกวัน เทออกครับ ก็ตักอาหาร ส่วนผสมเข้าไป นะครับเราก็เอาเข้าไปไว้ นี่ แบบนี้ครับ เททิ้งเลย ครับ ก็คือพวกเศษนะครับก็คือเกิดจากหนูนะครับมันมีหนูขึ้นมาเหมือนกันนะครับช่วงกลางคืนผมเข้ามาดูก็มีหนูนะครับมีหนูมี ส่วนหลักๆก็คือหนูนะครับหนูมันเข้ามากินนะครับเราก็พยายามดูบ่อยๆนะครับเพราะว่าบางทีอาหารนะครับมันจะค่อนข้างจะหกล้มบ้างนะครับนะก็พยายามดูให้ดีนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปทำต่อ นะครับก็จะถึงคอกบริเวณนี้แล้ว เททิ้งครับเททิ้งเลย นี่ประมาณนี้ครับ อ่าครับพวกนี้คือเราทำไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับคือคือฝั่งทางนี้ นะครับ นี่ครับยอดมนุษย์ เหมือนกันนะครับเราเททิ้งเลย นะครับมาดูนะครับวิธีการทำ ก็เททิ้งครับ เททิ้ง นี่ครับใส่อาหารไปแล้ว นี่ครับ เททิ้งงี้เลย อ่ะนะครับโอเคนะครับก็ วันนี้ก็ทำประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับมือปืนนะครับข้อนี้ก็คือเราเดินดูมันมันค่อนข้างจะไม่เหลือ นะครับนะก็เดี๋ยวจะ ให้ ดูนะครับอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับทุกท่านแต่ละคนอยากดูแบบไหนนะครับก็คอมเมนต์มานะครับผมมีเวลาผมจะอ่านให้ดูนะครับอันนี้ก็มาให้ดูการอาหารการกินนะครับส่วนผสมเหมือนเดิมนะครับที่ผมเคยทำนะครับ นะเหมือนเดิมนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเกี่ยวกับ รายการนกผมนะครับก็มีอะไรก็สอบถามได้นะครับก็เหมือนเดิมวลีเด็ดของผมนะครับนกไม่ได้เก่งทุกตัวเสมอไปนะครับโอเคครับก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ